สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูอุนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของความร้อนกับการเปลี่ยนแปลงของวัสดุ เป็นเนื้อหาต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะ เรามาทบทวนความรู้เดิมนะคะ วัสดุใดที่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อให้ความร้อน และมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร จากกิจกรรมครั้งที่แล้วนะคะ พบว่าดินน้ำมันมีรูปร่างเปลี่ยนไป คือเหลวติดภาชนะใช่ไหมคะ คำถามชวนคิดค่ะ และถ้าครูอูนะคะทำการลดความร้อนแก่วัสดุต่างๆ นักเรียนคิดว่าวัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนต้องสังเกตและเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อทำให้เย็นลงค่ะ โดยมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ก้อนหิน สอง ดินน้ำมัน สาม ตะปูตัวเล็ก สี่ แท่งไม้ขนาดเล็ก ห้า จานหลุมโลหะ หก ถาดพลาสติก และน้ำแข็ง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการทำกิจกรรมวันนี้กันค่ะ วิธีทำ นักเรียนนำก้อนหิน ดินน้ำมัน ชิ้นโลหะ ในที่นี้ก็คือตะปูนะคะ และแท่งไม้ขนาดเล็ก มาทำให้เย็น โดยวางในถาดอลูมิเนียมอีกครั้ง แล้วนำถาดไปวางบนน้ำแข็ง สังเกตและบันทึกผลการเปลี่ยนแปลงค่ะ ครูอุ๊สรุปนะคะ การทำกิจกรรมของวันนี้ดังแผนภาพนี้เลยค่ะ โดยนักเรียนนำวัสดุดังกล่าวที่ครูอุ๊กำหนดนะคะ ไปทำให้เย็นเป็นเวลา สิบ นาที แล้วบันทึกผลนะคะ ลงในตารางช่องสีฟ้านะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูตัวอย่างวิธีการทำกิจกรรมจากครูอุ๊ค่ะ
นักเรียนนำวัสดุทั้งสี่นะคะ ใส่ลงไปในจานหลุมค่ะ หลุมที่หนึ่งก้อนหิน หลุมที่สองดินน้ำมัน หลุมที่สามตะปู และหลุมที่สี่แท่งไม้ขนาดเล็กค่ะ นักเรียนสังเกตด้วยตาและใช้มือสัมผัสวัสดุแต่ละชนิดค่ะ แล้วนำน้ำแข็งใส่ลงไปในถาดพลาสติกค่ะ ต่อด้วยถาดอลูมิเนียม และจานหลุมที่มีวัสดุทั้งสี่อยู่นะคะ เริ่มจับเวลา สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบ สิบ นาทีแล้ว นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงของวัสดุแต่ละชนิดค่ะ สังเกตด้วยตาและใช้มือสัมผัส
นักเรียนก็ได้ดูตัวอย่างวิธีการทำกิจกรรม แล้วนักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้ว เรามาอภิปรายผลการทำกิจกรรมกันค่ะ วัสดุใดบ้างเมื่อทำให้เย็นลง แล้วไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างคะ ก็จะมีก้อนหิน ชิ้นโลหะ ตะปูตัวเล็กนั่นเองค่ะ และแท่งไม้ขนาดเล็ก ซึ่งไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะใดๆเลยใช่ไหมคะ ต่อมาวัสดุใดบ้างเมื่อทำให้เย็นลงแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงคะ ถูกต้องค่ะ มีดินน้ำมันค่ะที่เกิดการเปลี่ยนแปลง โดยดินน้ำมันจะมีลักษณะที่แข็งขึ้น ถูกต้องค่ะนี่คือใบงานสำหรับวันนี้ค่ะ นอกจากที่นักเรียนจะบันทึกผลลงในตารางช่องสีฟ้าแล้ว นักเรียนยังต้องตอบคำถามครูสามข้อด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่าเมื่อให้ความร้อนกับวัสดุ วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรค่ะ ข้อสอง เมื่อทำให้วัสดุทุกชนิดเย็นลง วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรค่ะ และข้อที่สามนะคะ จากกิจกรรมนี้สรุปผลได้ว่าอย่างไรค่ะ จากกิจกรรมนี้นะคะ สรุปได้ว่าเมื่อทำให้วัสดุร้อนขึ้นหรือเย็นลง วัสดุบางชนิดจะเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยรูปร่างลักษณะเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนอย่าลืมตอบคำถามลงในตารางช่องสีฟ้า และคำถามท้ายกิจกรรมสามข้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วส่งเข้าในอัลบั้มนะคะ สุดท้ายนักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพค่ะ แล้วกลับมาพบกับครูอุ้มใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ